ห้าที่สุดวัตถุโบราณไทยที่รับมอบคืนจากสหรัฐอเมริกาทับหลังของปราสาทพนมรุ้งได้คืนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เชื่อว่าถูกโจรกรรมไปเมื่อราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ในช่วงสงครามเวียดนามและถูกนำไปจัดแสดงอยู่ที่สถาบันชิคาโกในรัฐอิลลินอยส์ของสหรัฐจนกระทั่งรัฐบาลและหม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลทวงทับหลังชิ้นนี้คืนมาภาชนะดินเผาและกำไลสำริดได้คืนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โบราณวัตถุก่อนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมบ้านเชียงที่มีอายุราว หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สี่พันสามร้อย ปี โดยมีผู้ส่งมอบสองคนคือชาวอเมริกันส่งคืนโบราณวัตถุ สิบเก้า รายการ และชาวไทยในสหรัฐส่งคืนโบราณวัตถุ ยี่สิบเจ็ด รายการ รวม สี่สิบหก รายการทับหลังจากปราสาทหนองหงส์ได้คืนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกลักลอบนำออกไปจากประเทศไทยเมื่อราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชีย เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ใช้เวลาทวงคืนทั้งสิ้น ห้า ปีทับหลังจากปราสาทเขาโล้นได้คืนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกนำออกจากประเทศไทยไปเมื่อราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชีย เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ใช้เวลาทวงคืนทั้งสิ้น ห้า ปี ครอบพระเศียรทองคำได้คืนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โบราณวัตถุศิลปะล้านนาอายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตรวจสอบแล้วเนื้อวัสดุเป็นทองคำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันกรมศิลปากรได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเพื่อการศึกษาและจัดแสดงในนิทรรศการ ปัจจุบันคณะกรรมการการติดตามโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศกลับคืนสู่ประเทศไทยได้ประสานความร่วมมือกับรัฐบาลประเทศต่างๆสามารถติดตามและรับมอบโบราณวัตถุได้รวม เก้า ครั้งจำนวน หกร้อยสิบเอ็ด รายการและยังคงเดินหน้าติดตามโบราณวัตถุของไทยกลับประเทศอย่างต่อเนื่อง ที่มากระทรวงวัฒนธรรม